เลยจ้า โอเคค่ะซีรีส์จบแล้วมาสักพักแล้วค่ะมีมีครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับ <laughs> น่าจะเป็นความในใจหลายๆคน ตื่นเต้นไหมครับตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นเลยครับ
ตื่นเต้นมากครับ สั่นครับ ตอนนี้ก็สั่นอยู่ครับ
สั่นนี่คือสั่นเพราะตื่นเต้น
เพราะว่าอากาศหนาวครับ
อ่า
อ่าชุดเราเลยจัดเต็มไงใช่ไหม
ชุดเรา ใช่ชุดเราใช่ครับชุดเลยต้องหลาย layer หน่อย
หลาย
ใช่
เพราะว่า
layer
ไหนมาในธีม camping อยู่แล้วเนาะธีม outing ของบริษัทเนาะ
อ่า
ก็แต่เป็น outing ที่ค่อนข้าง
แต่ง
หนาวเหมือนกันนะ
แต่งตัวแรงอยู่
เพราะวันนี้หนาว
วันนี้หนาวเออตรง
ตอนตอน
วันนี้หนาว
กับอากาศวันนี้เลย
ตอนรับลมหนาวพอดี
ใช
ครับผม
เข้าช่วง winter พอดี
่ ถือว่าเป็นวันที่ดีนะครับอ่า
เป็นวันที่ดี
แล้วเราเห็นว่ามีการไปเรียนเรียนร้องเพลงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมีแบบ เป็นอะไรพิเศษไหมคะ
ก็ขนมาเพียบครับ มีทั้งเต้น มีทั้งร้องเพลง มีทั้งละครเวทีครับก็ซุ่มซ้อมกันนานใช่ครับ
อืม
spoil ได้ไหมคะว่าแบบเป็น feel ประมาณไหนอะไร
มันแน่นอนมีทุกแนวครับตั้ง
มีทุกแนวจริงมีทุกแนวจริงครับหลังจากรันเมื่อวานแล้วก็รู้สึกว่า
เออมีมีทุก
มีทุกแนว
มีทุกอารมณ์
แนว
ใช่
ให้ให้ได้เจอกันครับผม
ใช่ครับ
แล้วบรรยากาศในการซ้อมเป็นยังไงบ้างคะแบบซ้อมหนักไหมแบบที่ เขาน้อง
อ๋อมาน้องๆอ๋อทุกคนตั้งใจซ้อมมากเลยผมเห็น น้องๆจากเต้นอะไรอย่างเงี้ยที่แบบตอนแรกน้องยังแบบว่าเต้นไม่เป็นตอนนี้คือเท้าไฟมาก
ตอนนี้คือเต้นเก่งเต้นเก่ง
ตอนนี้คือเต้นเก่งสุดเลยใช่ใช่
เพราะหลายคนก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันจริงๆแล้วแบบว่า
ใช่ใช่ ยิ่งเรียนร้องเพลงด้วยทุกคนก็คือเรียนร้องเพลงกันบ่อยมากก็คือผัดกันเรียนต่อต่อเรียนต่อต่อกันเลยก็ได้ฟังเสียงน้องๆแล้วก็ชื่นใจ
ได้เห็นพัฒนาการภายในช่วงแบบไม่กี่เดือนที่ผ่านมารู้สึกว่าแบบว่าเป็นการพัฒนาการที่ก้าวกระโดดมากๆสำหรับน้องๆทุกคนเลย
แล้วแต่ละคนตื่นเต้นกับโชว์ไหนมากที่สุดคะของแต่ละคน แง้มนะ แง้มแง้ม
แง้มๆเหรอครับ
แง้มแง้ม
เนี่ย
สำสำหรับผมก็ก็ตื่นเต้นโชว์เดี่ยวครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มตื่นเต้นโชว์เดี่ยวแล้วตอนแรกยังไม่ได้ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันตื่นเต้นขนาดนี้ แต่พอใกล้จะขึ้นแล้วเริ่มเริ่มรู้สึกว่าเออเออมันมันใกล้แล้วอ่ะแล้วแล้วมันไม่มีคนอื่นอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ทุกอย่างมันง่ายถ้ามีเธอมันอยู่ข้างๆ
มันเริ่มใกล้แล้วเนาะมันลนลนนะมันลนลน เออ
เฮ้ยโอ้
แต่ผมก็อยู่ข้างๆนะ
ย
อ่า
ผมให้กำลังใจข้างๆเออ
ข้างเวทีข้างเวที
ครับก็โชว์เดี่ยวเหมือนกันครับ ตื่นเต้น เพราะว่าแบบมันก็แบบอลังอยู่อะก็แบบตอนที่ขึ้นไปซ้อมมันก็เออ มันก็อยู่คนเดียวก็เหมือนที่พี่เขาบอกมันก็เงาเงา
เออมันเหงามันเหงาเข้าใจเข้าใจ
มันเงาเงาเออแล้วตอนซ้อมมันไม่ได้มีคนดูไงแต่พอเราไปโชว์จริงแบบอาจจะไม่เหงา
เออ จริงเพราะมีทุกคนรอดูอยู่
ใช่
อ่ะพี่วินพี่วิน
ก็สำหรับผมนะครับ ก็แตกต่างจากคนอื่นหน่อย ผมเป็นแบบเป็นโชว์คู่ครับผม
อืม
เออพอโชว์คู่แล้วแบบบางทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขินๆอะไรอย่างงี้เปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เดี๋ยวติดตามชมกันดีกว่าครับ
อืม เออ อืม
น้องเซน
ของผมนะครับผมวันนี้ผมไม่ตื่นเต้นนะครับรู้สึกว่า เตรียมพร้อมมาครับวันนี้ผมแบบเลยตื่นมาเต้นมากกว่า
อันนี้
เฮ้
เฮ้ย
ย
พูดดีนะพูดดี
อันอันอันนี้บอกเขาหรือว่าขิงเราอะ
อ่ะพี่
อันนี้พูดไว้ก่อนครับ
อ๋อ
อ่ะพี่อาพี่อาพี่อา
ก็ตื่นเต้นในทุกโชว์เลยพูดจริงๆทุกโชว์เพราะว่าเราเองก็เห็นน้องๆแบบซ้อมมาแบบทุกคนเลยน้องๆทั้งพี่เนาะซ้อมมาตลอดเวลาที่ผ่านมาในการเตรียมตัวก็รู้สึกว่าทุกคนมีของที่พร้อมจะปล่อย แล้ววันนี้ได้ปล่อยของแล้วอ่ะก็อยากให้ทุกคนได้ทำเต็มที่จริงเพราะว่าจากที่เห็นตอนซ้อมก็คือมันแบบ
อืม
มันสนุกมากสนุกมากจริงๆคือขนาดเราได้อยู่ข้างล่างเรายังแบบ อ้าวอ้าวอะไรอย่างเงี้ยก็บอกว่า อยากให้ทุกคนได้รอดูน้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนที่มาร่วมโชว์ในวันนี้
อืม
ก็บูธก็จริงๆบูธตื่นเต้น
รู้
ทุกโชว์ที่มีตัวเอง แล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูโชว์ของน้องๆด้วยใช่ก็อยากให้ทุกคนดูมันแบบ เซอร์ไพรส์แน่นอน
โชว์โชว์ของพี่บูธยิ่งใหญ่อลังการ
โหบอกเลยโหดมากโชว์พี่บูธโหดมาก
สนุกแน่นอนใช่ใช่
บูธก็เซอร์ไพรส์ตัวเองเหมือนกัน เดี๋ยวทุกคนก็จะต้องเซอร์ไพรส์ตามแน่นอนฝากติดตามด้วยนะครับ
อลังอลังแน่นอน
โอ้โห
แล้วซีรีส์อะค่ะจบมาสักพักแล้ว feedback รับมอง feedback ของเราอะกับซีรีส์อะเป็นยังไงบ้างแต่ละคน โอเคไหมแบบแฟนๆยังให้การสนับสนุนเหมือนเดิมไหมหรือว่าติดตามไปทุกอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับก็ก็ก็ดีก็ดีเกินคาดครับก็ตอนแรกจากที่เราแบบยังไม่ได้เล่นซีรีส์แบบนี้ก็ยังไม่ได้มีคนรู้จักแต่พอแบบ เล่นไปแล้วแบบเริ่มมีคนรู้จักก็รู้สึกเออรู้สึกดีแบบมีคนคอย support มากขึ้น มีคนคอยแบบมาแบบให้กำลังใจในแต่ละงานนะครับก็รู้สึกขอบคุณมาก
ก็ก็ดีใจครับที่เขาก็ยัง
ครับ
support มาถึงทุกวันนี้เพราะว่า
อืม
ตัวซีรีส์เนี่ยก็จบไปตั้งแต่เดือนเดือนมิถุนากรกฎาแล้วก็มันก็หลายเดือนแล้วแต่เขาก็ยัง support ยังอยากที่จะมาดูโชว์เราอยากที่จะมามาร่วมมาจอยเราก็ดีใจ
แล้วก็เป็นเพราะ feedback ต่างๆนี้ด้วยแหละที่รู้สึกว่าเอออยากจะจัด fan meet ครั้งนี้ขึ้นมาด้วย
แล้วยังน้องเซนกับน้องวินมีแผนจะทำตอนพิเศษที่เป็นของ
โอเค
โอ้
<laughs>
ดูเหมือนกัน
อันนี้
อันนี้เจ้าอันนี้เจ้าเจ้าตัวเอง
อืม
ต้องถามใครเอ่ย
ถามใครครับ
ต้องให้
เออ
ต้องอันนี้ถามผมเหรอครับ
ถามใครดี ถาม
ว่าว่ากันแล้วกันครับเอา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 ว่ากันแล้วกัน
รอดูก่อนครับรอดูก่อนครับแล้วมีมีแผน
มีคนอุ้ยขอโทษนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทำลายข้าวของครับ
เฮ้ยผมขอโทษผมขอโทษตื่นเต้นเนี่ยตื่นเต้น
โอ้ยโอ้ยทำไม ไอ้
อุ้ยเก่งว่ะ
เก่งเก่งอ่ะ
รอดู รอดูอยู่ครับแต่ว่าแผนปีหน้ามีแน่นอนครับผมก็อยากให้รอติดตามครับ เพราะเราเราเขียน year plan กันแล้วครับมาหลายเดือนแล้วครับ
แล้วน้องแมนกับน้องเบนมีแผนจะทำ
มันไม่คู่กันอีกหรือเปล่าแฟนๆแบบ
เอ
อืม
อก็ต้องรอติดตามปีหน้าครับใช่ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่อัพบอกว่าก็
รอติดตามครับผม
ซีซั่นสอง
ก็
เอ
ก็ก็ต้องมาคุยกันอีกทีว่ามันอะไรยังไงใช่เดี๋ยวเอาคือจริงๆแล้วพวกเราก็โฟกัสกันแฟนมีตก่อนว่าอยากจะ
้ย
อืม
ทำไม่อยากให้มันเสียสมาธิแล้วก็อยากทำให้มันออกมาดีที่สุดก่อนก็
เพราะว่าทุกวันนี้เวลาว่างทุกเวลาว่างก็คือซ้อม
เอาเป็น step ซ้อมใช่ใช่
ซ้อม
เอาเป็น step by step ไป
โอ
step by step
้
สุดยอด
แล้วค่ะเตรียมตัวซีรีส์เรื่องใหม่ถึงไหนแล้วคะ
ครับ หมายถึงว่าของน้องๆหรือของเราหรือของใคร
ของของของตัวเรา
ของทูเอง
ตอนนี้มันเยอะไปหมดแล้วผมว่าเลือกไม่ถูก
ของทูเองเป็นไงบ้าง
ของผมอะครับก็โอเคครับผมดีครับก็ไปทำดูเดือดดีครับ
แล้วก็แฟนมีตที่จะไปจัดที่ญี่ปุ่นนะคะ
ครับ
ขายบัตรถึงไหนแล้ว
แต่บันหรือยังกระแสเป็นยังไง
มีกระแสตอบรับเป็นยังไง
กระแสตอบรับค่อนข้างดีครับผมก็ก็ ก็เดี๋ยวรอไปดูที่ญี่ปุ่นครับผมเพราะว่าคือต่อให้จะ ฟังออกบ้างแต่อ่านไม่ออกครับผม เพราะว่ามันก็จะมีอัปเดตอยู่ตลอดเวลาเราก็ต้องนั่ง translate ไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่าเห็นที่บอกมาว่าเห็นที่บอกมาก็ค่อนข้างกระแสดีเหมือนกันครับก็เดี๋ยวรอเจอแฟนๆที่ญี่ปุ่นเช่นกันครับผมเตรียมเพลงญี่ปุ่น ครับผม
เออ
มี spoil ไหมคะให้เผื่อแฟนๆชาวไทยอยากตามไปด้วย
นี่ไงเมื่อกี้ spoil ไปแล้ว spoil
เผื่อแบบเชิญชวนแฟนๆชาวไทยให้ตามไปด้วยไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ตามไปเที่ยวแล้วกันแล้วก็แวะไปแฟนมีตสักหนึ่งวันนะเห็นป่ะ
อ่า
ช่วงนี้อากาศหนาวด้วยผมเพิ่งเปิดเปิดไอ พยากรณ์อากาศมาผมจัดจัดของไม่ถูกเลย
แล้วในอนาคตมีผลงานอัปเดตของแต่ละคนยังไงบ้างคะ ที่ให้แฟนๆคอยติดตามของแต่ละคน
อืม
พี่บูก่อนก็ได้ค่ะ
โอ้หรอก็ติดตามปีหน้าแล้วกันครับน่าจะมีอะไร ดีๆคุณภาพคุณภาพออกมาให้ดูกันแล้วก็ ติดตามการใช้ชีวิตของบูดา
โอ้ ก็จริงๆก็อย่างที่บอกไปครับว่าตอนนี้ก็เราก็กำลังโฟกัสในเรื่องของงานที่เรากำลังทำตรงนี้กันอยู่อย่างเงี้ยครับในเรื่องของ year plan ที่มันจะเกิดขึ้นปีหน้าในอนาคตอย่างเงี้ยครับมันมีแน่นอนแต่ว่าอยากจะให้รอติดตามกันดีกว่ามันจะได้ตื่นเต้นตื่นเต้นเนาะเออครับผม
ก็คล้ายๆกันแหละครับ รวบรัดให้แล้วกัน
ลงร้านให้ครบเลย
ครบเลยครับก็จริงๆก็อย่างที่ทุกคนบอกก็ตอนนี้ก็
แต่ว่า
โฟกัสเรื่องแฟนมีตครับ อยากให้ทุกคนมาสนุกกับแฟนมีตในตอนนี้มากกว่า
ครับผม
ครับผมแล้วก็รอติดตามได้ปีหน้าครับ
พี่แมนนะพี่แมน
ครับเอ่อของผมก็คิดว่ามีซีรีส์มีละครน่าจะน่าจะได้ดูประมาณปีหน้าครับ รอติดตาม
เดี๋ยวจะรอดูครับ
ครับ
อันนี้เหลืออะไรให้ผมพูดเลย โอ้ยครับ ก็รอติดตามครับ ทุกคนเหมือนที่ทุกคนบอกตอนนั้นเลย
ครับผม
สุดท้ายฝากแฟนๆที่มาสนุกกันในวันนี้เนาะขอบคุณเขายังไงดีที่เขาแบบมาเจอเรา
ให้พี่แมนน้องเบน
เป็นตัวแทน
ก้มกราบ
แล้วกัน ให้พี่แมนน้องเบน
อ้าวครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มานะครับ ก็อยากให้ทุกคนสนุกกันครับก็พวกพวกเราตั้งใจซ้อมกันมาก ก็ซ้อมกัน มานานอยู่
ครับ
ก็อย่างร้องเพลงก็ซ้อมมาเยอะมากจนจริงๆครูพีทคนที่สอนเขาต้องมาอยู่ที่ Just Up แล้วเพราะต้องมาสอนทุกวันเลย
อันนี้เรื่องจริงครับบางทีเดินเข้ามาเดินเข้ามาในบริษัทแล้วก็แบบว่า เอ๊ะ พี่มาทำไมอ่ะ
วันนี้ใครเรียนวันนี้ใคร
อ๋อวันนี้
ใครเรียนวัน
เรียน
อ๋อวันนี้สอนนี่สอนเซนสอนเบนสอนวินเลย
นี้ใครเรียน
ใช
ครับผม่ ก็ ดีใจ
ก็ครับผมก็ใช่ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ยังติดตามเราอยู่ แล้วก็มาร่วมงาน fan meet วันนี้ครับ ก็ดีใจมากๆครับที่ที่ทุกคนยังรักเราอยู่ แล้วก็ support เราอยู่ แล้วก็ส่ง food truck อะไรมาให้เต็มไปหมดเลยของกินเยอะมากขอบคุณมากๆครับผมน่ารักมาก
อืม
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ